สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ เดี๋ยวนี้จะสอน basic ขั้นต้นในการเทรดนิดนึง แล้วก็จะแนะนำให้รู้จักการใช้ Ra3 การใช้ Aroon ใน Price Frame Ra3 นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ถ้าเราสมัครเสร็จแล้ว เรามีลิ้งก์สมัครให้อยู่ใต้คลิปทุกคลิปเนาะแล้วก็ผมก็ส่งลิงก์ให้ที่หน้ากลุ่มด้วย เราสมัครในลิงก์ขอบัญชีทดลองเทรดเนี่ยหรือบัญชี Demo นะครับผม แล้วเราก็ถึงจะโหลดแอปแอปชื่อ Pepperstone cTrader ซึ่งก็มีขั้นตอนบอกอยู่แล้วว่าทำอะไรยังไงบ้างในการโหลดแอป เราสมัครในลิงก์ใช้ Facebook หรือ Gmail สมัครก็ได้ มันจะง่ายในการล็อกอินในแอปนะครับ ผมได้ใช้ Gmail หรือ Facebook มันสามารถล็อกอินใช้ Facebook หรือ Gmail ได้เลยเวลาเข้ามาในแอป สมัครให้เสร็จก่อนแล้วมาล็อกอินในแอปมันจะง่ายมาก สมัครเสร็จแล้วเปิดแอปขึ้นมาแค่กดล็อกอินเข้าไปเนี่ย คุณก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา เข้ามาหน้าแรกเนี่ย เราก็อาจจะสร้าง list ของเราว่า เอ๊ะ เราอยากเทรดคู่ไหนบ้าง นี่ list ของผมก็จะมีเยอะมาก ก็ไปที่ create watch list ด้านล่างนี้เลย ใต้สุดของจอตรงนี้ก็มี create watch list เราสร้าง watch list เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ เหมือนกับสร้างโฟลเดอร์นะครับผม แล้วเราก็ add คู่เงินที่เราต้องการจะเทรดเข้าไป ผมจะไม่แนะนำให้เทรดทองหรืออะไรอย่างอื่น นอกจากคู่เงินนะครับสำหรับในการเทรด forex นะ ถ้าเป็นอย่างอื่นจะแนะนำซื้อในเป็น ETF หรืออะไรเอานะครับผม เพราะฉะนั้น add คู่เงินจะตั้ง list ตามผมตามนี้ก็ได้ เพราะว่าผมจะคัดตัวที่รู้สึกว่าทำกำไรได้ค่อนข้างดีเนี่ยเอาไว้นะครับผม เมื่อเราสร้าง list ทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ย มีคู่เงินที่เราต้องการแล้วที่เราจะใช้เทรด ผมจะไม่ค่อยเทรด USD เท่าไหร่ หรือทองก็อย่างที่บอก USD ทองอะไรที่ผันผวนเยอะเกินไปจะไม่เทรดจะเทรดเฉพาะคู่ที่มันสามารถจับต้องและสามารถทำกำไรได้นะครับผมทำกำไรได้บ่อย ผมจะเน้นคู่พวกนี้ เพราะว่าในตลาดผมเน้นทำกำไร ไม่เน้นเสี่ยงเนาะเราทำให้มันเสี่ยงน้อยที่สุดอะแล้วก็จัดกำไรไปค่อยๆเก็บไป เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อจากนี้หลังจากทำ list เสร็จแล้วเนี่ย เราไปที่ setting นะผมไปที่ setting นะครับ ตั้งเวลาให้ตรงกับเวลาท้องถิ่นของเรา เราอาจต้อง search ใน Google ว่าประเทศของเรามันเป็น UTC อะไรนะครับ ให้ตรงกับเวลา เวลาตรงเนี้ยมันตรงขวามือใต้แฟ้มตรงนี้จะมี time อยู่ 8:56 จะตรงกับเวลาบนมือถือ จะต้องตรงกับเวลาบนมือถือนะครับ เสร็จแล้วเราไปที่ Quick Trade Quick Trade เราจะ set Quick Trade เปิดเอาไว้ อันนี้คือปิด อันนี้คือเปิด แล้วตั้งไว้ที่ 8 pip นะครับ ปิดเปิด แล้วตั้งไว้ที่ 8 pip แนะนำตั้งที่ 8 pip หรือ 7 pip ก็ได้ เริ่มต้นมาอาจจะ 7 pip แล้วก็ 8 pip ค่อยๆ ขยับไป แต่แนะนำเก็บที่ประมาณนี้แหละ 7 8 pip 9 pip แต่รู้สึกว่า 8 pip เนี่ยจะดีที่สุด จะเก็บกำไรได้ดีที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นตั้งตามนี้นะ stop loss ถ้าตั้งต้องตั้ง 100 ขึ้นไปนะครับ เป็นลบ 100 ขึ้นไปสำหรับ stop loss แต่ถ้าไม่ตั้งก็ต้องรักษา margin level เอาเนาะ อันนี้เราตามนี้ไปก่อน พอตั้ง setting เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่หน้า watch list ของเรา พอเรากลับมาที่หน้า watch list ของเราแล้ว เราก็จะมีคู่เงินที่เราใช้เทรดถูกต้องไหม เรามีคู่เงินที่เราต้องการเราใช้เทรดเป็นประจำทุกๆวันหรือ week หนึ่งเนี่ยก่อนหน้าที่เราจะลงมือเทรดเนี่ย เราต้องมาไล่ดูแต่ละคู่เงินว่าคู่ไหนที่เราคิดว่ามั่นใจแล้วก็น่าเทรดที่สุด เราต้องจดออกมาเป็นทำ list ของเราว่าคู่ไหนที่มันน่าเทรดที่สุด แล้วเราก็มาคัดเลือกอีกทีหนึ่งว่าในนั้นเนี่ยคู่ไหนที่มันน่าเทรดที่สุดแล้วเราก็เลือกเทรดคู่นั้นอาจจะเทรดสองสามคู่ อาจจะเทรดสี่คู่ห้าคู่อันนี้เราไม่รู้ก็แล้วแต่คน วางแผนเทรด เราจะต้องวางแผนเทรดคิดในหัวของเราด้วยนะครับ เราก็ไล่ดูไปทีละคู่คู่ไหนน่าเทรด ทีนี้เนี่ยพอเรากดเข้าไป เรากดที่รูปกราฟขวามือรูปกราฟเส้นๆตรงเนี้ยขวามือมันก็จะเป็นกราฟข้างในเข้ามา ใต้คำว่า sell เนี่ย มันจะมี ใต้คำว่า sell ตรงนี้เนี่ย sell 1.91531ซ้ายมือตรงนี้นะครับผม ด้านใต้ จะมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ ถ้าคุณกดกรอบสี่เหลี่ยมหรือไอ้ปุ่มขยายเนี่ย มันก็จะเป็นปุ่ม full screen มันก็จะเป็น full screen ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ถัดจาก full screen หรือว่าไอ้ปุ่มขยายเนี่ย มันก็จะเป็น price frame หรือว่า time frame กรอบเวลาหรือกรอบราคาตรงนี้ ทางเราเนี่ยจะแนะนำเน้นเป็นกรอบราคา เพราะว่า เราจะเห็นการ movement ในกราฟได้เลยว่า อย่างเช่น RA3 ตอนนี้เนี่ย เรา มีการทดลองใช้ RA3 อยู่เพราะว่ารู้สึกว่าทำกำไรได้เร็ว เรามาใช้ใน RA3 เนี่ย แท่งหนึ่งมันก็คือ3 pip นะครับ ถ้าเป็น RA 100 แท่งหนึ่งมันก็คือ100 pip ก็คือเราสามารถรู้แล้วก็ดักทำกำไรตามราคาได้ เพราะมันวิ่งตามราคาเลยนะ ไม่ใช่ไม่เหมือนกรอบเวลากรอบเวลามันจะวิ่งตามเวลา แท่งหนึ่งมันวิ่งกี่ pip เราไม่รู้ได้ อีก4ชั่วโมงมันวิ่งอีกกี่ pip เราไม่รู้ได้ แต่ว่าพอเป็นกรอบราคาปุ๊บ เราสามารถดักทำกำไรได้ดีกว่านะครับ อันนี้อาจจะต้องไปทดลองด้วยตัวเองนะ เราไม่บอกว่าอะไรดีไม่ดีแต่สำหรับผมนี่พูดตามความคิดก็คิดว่าตรงเนี้ยดีกว่านะ แล้วก็เวลาทำเข้ากับสูตรเนี่ย มันสามารถเก็บกำไรมาได้ดีกว่านะ แต่อาจจะต้องไปพิสูจน์แล้วก็หาคำตอบด้วยตัวเองอีกทีนึงว่าดีจริงไหมนะครับผม Aroon นะ A3 ตอนนี้ไม่ basic แล้วนะ กลับมา basic ก่อน สมมุติถ้าคุณอยากเข้าเทรดนะ ถ้าคุณ กด sell นะ สมมุติถ้าคุณจะ sell ถ้าคุณ sell นะครับ ถ้าคุณกดออเดอร์ sell กราฟลงคุณถึงจะได้กำไร ถ้าคุณกดออเดอร์ buy กราฟขึ้นไปคุณถึงจะได้กำไรนะ แค่นั้น ก่อนจะกด buy sell ตัดสินใจให้ดีๆว่าคุณจะ buy หรือคุณจะ sell นะ ทีนี้เรามาดู Aroon กัน ถ้ากด buy sell ไปแล้วก็คือไม่ต้องอะไรแล้วเพราะว่า quick trade TP อะไรตั้งไว้หมดแล้ว นะครับว่าเราตั้งไว้ที่8 pip อยู่แล้ว เพราะนั้นแค่เปิดออเดอร์แล้วก็ปล่อยรอไปนะครับ อาจจะต้องดู margin level อีกทีนึงว่าเปิดแล้ว margin level เกินไหมนะ ถ้า margin level ไม่เกินไม่ต่ำกว่า 2,000 ก็เปิดได้ไม้เพิ่มได้ แต่ถ้า margin level มันใกล้ 2,000%แล้วอย่าเปิดไม้เพิ่มเด็ดขาด รอเคลียร์ไม้ที่ค้างอยู่ให้หมดก่อน เท่านั้นเองนะ ถ้ากด buy sell ไปแล้วคือรออย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้น เรามาดู Aroon ที่ Ra3 กันที่เราจะสอนในวันนี้นะครับ ก็วิธีใช้เหมือนเดิมเลย เหมือนใน EP ที่แล้วเลยใน 256 255 เลย เข้ามาแล้วเรามาไล่ดูว่า คู่ไหนที่ Aroon ทั้ง 3 ตัวไปในทิศทางเดียวกัน และที่สำคัญคือ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าจะ sell เนี่ยควรจะนอนราบด้านบนทั้ง 3 ตัวแบบนี้ อย่างในภาพนี้นะครับ นอนราบด้านบนแบบนี้นะครับ ถ้าจะ buy จะต้องนอนราบด้านล่างทั้ง 3 ตัว ประมาณนี้แล้วกัน จะต้องเป็นราบกับพื้นอ่ะ ถ้าจะ buy เส้นสีน้ำเงินต้องราบกับพื้น ถ้าเส้นสีน้ำเงินนะครับ ผมเริ่มชี้หรือว่าเริ่ม ใกล้ไป ถ้าจากด้านบนชี้มาหา 50 เนี่ยก็คือไม่ sell แล้ว ถ้ามาหาเลเวล 50 เลเวล 10 คือขวามือเหมือนกับที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วเลย ถ้าไม่เข้าใจต้องดูคลิปที่แล้วนะ ย้อนดูคลิปที่แล้ว พอมันหันมาเนี่ย หัวมันหันไปหาเลเวล 50 ก็คือไม่ sell แล้ว ถ้าจากด้านล่างครับผมเส้นสีน้ำเงินหัวมันหันขึ้นไปหาเลเวล 50 ก็คือไม่ buy แล้วนะครับ จะต้องราบติดกับ อยู่ในบริเวณเนี้ย100 กับ 90 อยู่ในบริเวณด้านบนนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอยู่ในบริเวณ0ถึง2ประมาณนี้2ถึง5ประมาณอะไรประมาณเนี้ยอยู่บริเวณนี้ถึงจะ buy ได้อยู่ ด้านบนถ้าอยู่ตรงบริเวณ 90ถึง100ก็ยัง sell ได้อยู่นะครับ นี่คือการวิเคราะห์ทุกคนสามารถทำตามนี้ได้เลยก็คือเข้ามาใน list แล้วก็ไล่ดู list ของเราว่า คู่ไหนที่มันน่าเทรดอย่างตรงเนี้ย buy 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 เป็น buy ทั้ง 3 ตัว เอ๊ะลองถามตัวเองสิอยากเข้า buy ไหม ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะเข้า buy ตัวนี้ คุณก็กด buy ไป จะกี่ไม้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ margin ของแต่ละคน นะครับ margin level มุมขวาด้านบน ถ้าแตะตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยน ไปที่ให้ไปที่ margin level มุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับ ลองกด buy ดูไปแล้วตัวหนึ่งนะ ถ้า Aroon ไปในทิศทางเดียวกันทั้ง 3 ตัวเนี่ย ค่อยพิจารณาที่จะเข้าเทรด ลองดู ลองใช้ RA3 แล้วฝึกดูตอนนี้ แต่อย่างที่ทดลองดูแล้วก็ ถือว่าปิดกำไรได้เร็วกว่าปกติเนาะ อันนี้เป็น buy กำลังจะเป็น ตัวนี้กำลังจะเป็น buy ตัวนี้เป็น buy ตัวนี้เป็น sell เพราะฉะนั้นคนละทิศทางไม่เทรดนะ ตัวนี้ ก็ skip ไปก็ไปตัวอื่น ตัวไหนที่มัน Aroon มันมีตัวใดตัวหนึ่งไม่เข้าพวกเราก็ไม่เทรดแล้วก็ไปตัวอื่นเลย มันง่ายๆแบบนี้แหละวิธีการดู buy sell sell ก็ยังไม่ได้นะ ตัวนี้ไม่เอานะครับผม อันนี้เราลองใช้ RA3 อย่างเดียว เดี๋ยวมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือดู RA 200 RA 100 ว่าไปในทิศทางไหน แล้วมารอเข้าใน แล้วมาดูใน RA 3 ให้ RA 3 เนี่ยรอให้มันตรงกับ RA 200 กับ RA 100 ทำวิธีนั้นก็ได้นะครับผมมันก็จะมีความแม่นยำมากขึ้น เพราะว่ามันมี <coughs> price frame ที่ใหญ่กว่ามา support นะ เห็นไหม RA 3 มันจะเคลื่อนไหวเร็ว นี่เป็น buy sell buy เพราะนั้นไม่ได้แล้ว มาดู EUR AUD เป็น buy sell sell ไม่เอานะครับ ต้องรอ สมมติถ้าพลาดจังหวะนี้ไปอาจจะต้องอีกสัก 2-3 ชั่วโมงมาดูใหม่หรืออีกสัก 20 นาทีหรืออีกสักครึ่งชั่วโมงอีกสัก 1 ชั่วโมงมาดูใหม่อีกรอบได้ มันก็จะมีโอกาสเข้าได้อีกนะครับ sell buy sell ไม่เอา AUD NZD buy sell sell ไม่ได้นะครับผม ก็คือไล่ดูแบบนี้แหละไปทีละคู่ คู่ไหนได้คู่ไหนน่าเทรดจดออกมา หรือไม่ก็ตัดสินใจเข้าออเดอร์ได้เลย buy buy sell ก็ไม่ได้นะครับผม ตลาดมันเพิ่งเปิดด้วยแหละ มันก็ต้องรอสักพักหนึ่งให้มันวิ่งสักพักหนึ่งก่อน ตัวนี้จะเป็น buy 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 แต่ก็ มันขึ้นไปแล้วต้อง รอมันเป็นแท่งสีส้มลงมาก็กด buy ก็ได้ ใน RA 3เนี่ยเรารอจังหวะดีดได้เลยพอมันดีดลงมาปุ๊บหนึ่งค่อยกด buy ก็ได้นะครับ หรือมันดีดขึ้นไปปุ๊บหนึ่งค่อยกด sell ก็ได้ ใน RA 3เรา จะรอจังหวะกดเข้า ได้ไวกว่า กดเข้าไวกว่า price frame อื่น เป็น buy buy sell ไม่ได้นะครับ buy buy sell เหมือนกันตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ ก็ต้องรอตลาดวิ่งไปสักพักหนึ่งบางที แล้วค่อยเข้ามาดูใหม่ว่ามีคู่ไหนที่มันเทรดได้ไหม อันนี้เราเน้นสอนคือดู RA 3 ใช้ RA 3 นะครับ นี่คือวิธีตามนี้นะ buy sell sell ก็ไม่ได้ ทุกคนสามารถทำตามได้เลย เอาไปทำตามวิเคราะห์ตามนี้ได้เลย Buy buy sell ยังไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้มีแค่คู่เดียวที่เข้าได้ก็คือเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว อันนี้เป็น buy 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 อีกคู่หนึ่ง เนี่ยจังหวะมันจะมา พอเป็นแท่งสีส้มลงมาปุ๊บแล้วก็ลอง buy ดู ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันกำไรได้ไหม เดี๋ยวดีดขึ้นไปก็กำไรแล้วเนี่ย ดีดปุ๊บขึ้นไปแป๊บเดียว นี่คือการใช้ RA3 ใช้ Aroon ใน RA3 นะครับ ตรงนี้เป็น buy buy sell ไม่ได้นะ ตัวไหนเข้าได้ถึงเข้า ตัวไหนเข้าได้ แล้วมั่นใจเนี่ยถึงที่จะพิจารณาเข้า ตัวเราต้องมั่นใจด้วยว่า เฮ้ย มันเข้าได้นะ buy buy sell ตัวนี้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้อยู่ 2 คู่ที่เปิดไว้ ตัวแรกกำไรไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะกำไรไวแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่2จะกำไรตามมาได้ไหม รอดูสักแป๊บหนึ่ง ก็ปล่อยมันวิ่งไป เพราะเรานี่คือการเปิดออเดอร์ เพราะเรากด buy sell เสร็จแล้วเราก็ปล่อยมันไป พอเราตั้ง TP ไว้แล้วเนี่ย 8 pip ถ้ามันชนก็ชน คือเช้าๆตลาดเพิ่งเปิดมันจะยังไม่วิ่งมากนะครับ มันจะเคลื่อนไหวช้า มันอาจต้องรอสักพักหนึ่ง แต่ว่า เรามาดู Aroon ใน RA3 เนี่ย Aroon นะครับผม ใน RA3 บอกเรา ว่า เดี๋ยวพลุเนี่ยมันจะพุ่งนะ มันถึงเวลาที่จะจุดพลุแล้ว แล้วพลุเนี่ยมันจะพุ่งไปทางไหน นี่คือจุดเริ่มต้นในการพุ่งของกราฟ ก็คือเรามาดูใน RA3 แต่อีกอย่างที่บอกเลยก็คือ ถ้าคุณดู RA 200 RA 100 มาแล้วเนี่ย มันคือทิศทางหลักอยู่แล้ว ตรงเนี้ยถ้าคุณดูมาแล้ว อย่างเนี้ยไม่ได้ ชน TP แล้วตัวหนึ่งแล้วผม ชน TP ไปแล้ว อ้าว นี่คือกำไรหมดแล้วนะ ไอ้ EURCAD ที่เปิดไว้ก็เริ่มจะกำไรมาแล้ว ปล่อยไปนะ เพราะว่าพอร์ตนี้ผมเพิ่งเอากลับมาใช้ ผมเพิ่งเอากลับมาเปิดใช้นะผม ไอ้พวกนี้ที่เสียไปนี่เป็นสูตรเก่าๆ อันนี้มันนานแล้วนะครับ แต่ไอ้ที่เปิดวันเนี้ย ปิดเข้ามาแล้ว ปิดกลับมาแล้วนะครับ เนี่ยวันที่ 14 เดือน 3นะครับ เปิดไม่กี่นาที 5 นาทีนะครับ เปิดตอน 9:03 นาที ปิดตอน 9:08 นาทีนะครับ แต่ไอ้ที่เปิดไว้ก็ เดี๋ยวก็ชน TP แล้ว ไม่น่าจะนาน แล้วก็ นั่นแหละ เราดู RA 200 RA 100 วิเคราะห์มาแล้ว แล้วมารอเข้าใน RA3 ให้ Aroon ใน RA3 เนี่ย เป็นทิศทางเดียวกับ อย่างเช่นตอนเนี้ย RA 100 RA 200 เป็น sell น้ำเงินอยู่บนแดงแล้ว Aroon ทั้ง 3 ตัวเป็น sell สิ่งที่เรารอเลยก็คือเรามารอใน RA3 ให้นะครับผมน้ำเงินอยู่บนแดงให้มันเป็น sell เหมือนกัน แล้วค่อยกด sell แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นวิธีที่ safe ที่สุดนะ ถ้าจะ เทรดแบบครบวงจรเลยก็คือรอวิเคราะห์ใน RA 200 ก่อนว่าเป็น sell หรือ buy ว่าเราจะ buy หรือ sell เสร็จแล้วมารอใน RA 3แล้วค่อยกดเข้าออเดอร์ใน RA 3แบบนี้ก็ได้นะครับผมการกดเข้าออเดอร์ใน A3 ก็อย่างที่บอก ถ้ามันเราจะเห็นจังหวะดีดเลยเพราะมันจะวิ่งอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ย ถ้าคุณจะ sell เนี่ยรอมันดีดขึ้นไปเด้งดีดขึ้นไปปุ๊บเป็นแท่งสีเขียวคุณกด sell แบบนั้นก็ได้ หรือถ้าคุณจะ buy คุณรอให้มันเป็นแท่งสีส้มรอมันดีดลงมาปุ๊บคุณกด buy แบบนี้ก็ได้นะผมมันจะดีดไวมาก RA 3เพราะฉะนั้นคุณจะมีจังหวะเข้ากำไรได้บ่อย แล้วก็ทำกำไรได้เร็วมากขึ้น นี่คือเหตุผลที่เราทำไมถึงหันมาลองใช้ RA 3ดู ว่ามันทำกำไรได้ดีไหมนะครับ ก็ไม่มีอะไร ไม่เข้าใจก็ลองย้อนดูอีกรอบหนึ่งได้เนาะก็แค่เอา RA 3มาใช้ทุกอย่างการใช้เหมือนเดิม Aroon เหมือนเดิม Aroon ทั้ง 3 ตัว matching กัน ก็ค่อยพิจารณาที่จะเข้าออเดอร์ แต่ข้อควรระวังก็คือ อย่าให้มันวิ่งไปหาเลเวล50เท่านั้นเองอย่างนี้ยัง buy ได้อีกนะครับผมตัวเนี้ย buy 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 ก็ยังถือว่า buy ได้อีกนะ ถ้ามันดีดลงมาอีกหน่อยก็ค่อยกด buy ก็ได้ อ้าว GBP AUD ตอนแรกมัน buy ไม่ได้เนี่ย ตอนนี้มัน buy ได้แล้วนะ เพราะนั้นรอมันดีดลงมาอีกนิดนึงค่อยกด buy เลยหรือลองกดไปก่อนก็ได้ เพราะผมก็ยัง อยู่ในช่วงทดลองการใช้ RA 3อยู่แต่ใช้มาแล้วมันดีก็เลยเอามาลองมาบอกให้ทุกคนลองนำไปใช้ดูกันได้ประมาณนี้นะ ก็พอเปิดแล้วก็ปล่อยไป ปล่อยมันวิ่งไปนะครับ ก็โอเคไม่มีอะไรตามนี้แหละ ก็วิเคราะห์ให้ Aroon ทั้ง 3 ตัวไปในทิศทางเดียวกัน ตัวนี้ก็ใกล้จะได้ buy อีกตัวหนึ่งแล้ว รอเป็น buy ดีๆ ชัดๆ ค่อยเข้านะครับผม หรือถ้าดีๆเลยคือให้มัน อยู่ตรงเพดานราบบนเพดานทั้ง 3 ตัว หรือว่าราบบนเพดานด้านล่างทั้ง 3 ตัวนะครับ หรือจะน้ำเงินตัดแดงแบบนี้ก็ได้แล้วหาจังหวะเข้าในกราฟเอาสวยๆ ก็อยู่ที่การฝึกฝนอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนในการเปิดออเดอร์ นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองนำไปฝึกดูว่า เอ๊ะ ดีไหมทำกำไรได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม